สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยธิดา เมฆมะตูม วันนี้จะมานำเสนอแผนภูมิก้างปลาเรื่องหมวกกันน็อก 1. วัสดุ ไฟเบอร์กลาส คาร์บอนไฟเบอร์ เคฟลาร์ เส้นใยผสม เรซินอีพ็อกซี่ 2. กระบวนการผลิต การวางชั้นเส้นใย ทิศทางเส้นใย Hand Layup 3. โครงสร้าง เปลือกนอก ความหนาเปลือก รูปทรงหมวก เสริมแรงเฉพาะจุด โครงสร้างหลายชั้น 4. ความปลอดภัย ดูดซับแรงกระแทก กระจายแรง EPS หลายความหนาแน่น การแตกตัวแบบควบคุม มาตรฐานความปลอดภัย 5. น้ำหนักและความสบาย น้ำหนักเบา สมดุลหมวก ระบายอากาศ ลดแรงสั่นสะเทือน ลดอาการคอล้า 6. ต้นทุนและราคา ราคาวัตถุดิบ ขั้นตอนการผลิต เครื่องจักรเฉพาะ แรงงานฝีมือ ราคาจำหน่าย ขอบคุณค่ะ